ลุยกันต่อเลยสำหรับ part สอง อ่ะอ่ะอ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับสำหรับสวนสัตว์ของผมนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มันยังมีคอกว่างอยู่คอกหนึ่งนะครับ แต่ว่า ผมมายังหาสัตว์มาลงไม่ได้เว้ยทุกคน คือมันต้องแบบมันต้อง มันต้องรอเอาไปแลกอะ โอเค กระต่ายกระโดดโยงโยงอุ้ยกระต่ายมันงุยงี้งุยงี้อะ กระต่ายมันน่ารักใช่ไหมครับ น้องกระตุยของผมมันน่ารักใช่ไหมครับ
โอ้โห
โอเค เดี๋ยวผมว่าผมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยว่าจะทำเป็นแบบ อยากได้ให้เป็นเป็นสี่แยกอะ เข้าใจ feel ป่ะ สี่แยก ให้มันเป็นสี่แยก แล้วก็มีสัตว์ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 อ่า ดูดีนะ มันดูดีนะ เดี๋ยวผมย้ายกรงก่อน ย้ายกรง ให้มันอยู่ประมาณนี้ โอเค มานั่งเดี๋ยว ย้ายมานั่งก่อน นี่ครับ มานั่งกัน มานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้นะครับ ขอย้ายที่สักครู่ อันนี้เอาไว้ ถังขยะ โอ้โห มัน มันไม่ มันไม่ balance อะทุกคน มันไม่ balance กันนะผม มันไม่ได้จริงๆว่ะ ถ้ามันไม่ ไม่ balance นี่ผมแบบยอมไม่ได้ มันต้องแบบให้มันเข้าคู่กันอะ โอเค อันนี้น้องหมู เฮ้ย วิจัยเราเจ็ดแล้วว่ะ ผมเพิ่ม ผมสามารถมีร้านน้ำปั่นได้แล้ว จัดไปครับร้านน้ำปั่น อันนี้อะไรเนี่ย กะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีมาทำไมครับ ร้านน้ำปั่นเนี่ย ขอดูร้านน้ำปั่นสีใหญ่ขนาดไหน จะได้จัดที่จัดทาง ร้านน้ำปั่น อุ้ย ร้านน้ำปั่นใหญ่อยู่นะ ร้านน้ำปั่นเขาใหญ่อยู่นะ ตอนนี้ร้าน ฉันได้ยินว่ามีลูกสัตว์เกิดใหม่ ใช่ครับ มีน้องกระตุยเกิดใหม่ครับ มาชมน้องกระตุยกันเร็วครับ อันนี้อะไรเอ่ย ไฟป่า การแผดเผาที่น่ากังวล มีไฟป่าลุกไหม้บริเวณใกล้ๆนี้ เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ บริจาคไปเลยครับ อุ๊ย คาบิบาร่าครับทุกคน มาได้ไงเนี่ย คาบิบาร่าเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ได้บ่ พื้นที่ใช้สอยไม่พอหรอ พื้นที่ แล้วคาบิบาร่าอยู่ตรงนี้ได้บ่ พื้นที่ใช้สอยว่าพอ เฮ้ย หรือว่าคาบิบาร่าอยู่ตรงนี้ แล้ว แล้วเราเอา เอาไอ้นี่ออก เอาสัตว์ออก นะ very good แล้วผมจะย้าย เดี๋ยวผมอาจจะย้ายน้องสิงโต น้องน้องหมาสิงโตนะครับ ย้ายไปอยู่นี่ครับ น้องหมาสิงโตครับ อืม โอเคครับ สรุปท้ายสัปดาห์แล้ว รายได้ลดลง my god รายจ่ายเพิ่มขึ้น โอเค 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 มันอยู่ในช่วงแบบ ช่วงเริ่มต้นธุรกิจอะ มันก็ต้องอาจจะมีแบบขลุกขลักกันบ้างนะครับ เรื่องธรรมดา ใครเขาทำธุรกิจแล้วมาแบบ ปังเลยไม่มีหรอก
Really? Really?
เฮ้ย <laughs> คือตัดต่อจีโนมาเป็นงี้หรอ คืออะไรอ่ะ ยีราฟเป็นตัวยีราฟแล้วหัวเป็นช้างงี้หรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือน้อง น้องกวางบาร์บี้ในในดิสนีย์ปะ แล้วหัวเป็นอันนี้หรอ ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า วันนี้ก็แก้ไขแก้ไขแก้ไขก่อนครับ ขออนุญาตขออนุญาตครับทุกคน โบ๊ะ โบ๊ะเข้าไป บัก ตึบ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาปูก่อน เพื่อความสวยงาม เฮ้ยมี โอ้โห อันนี้สวยว่ะ เดี๋ยวนะ เป็นไงนะ อ๋อ ได้ มันก็ มันก็โอเคนะ เดี๋ยวนะ ขอทำมันแบบปกติก่อนแล้วกัน สวยงาม ทำไมมันสวยขนาดนี้ จะเอาสัตว์มาผสม ดี เอ็น เอ เช่นช้างผสมกับม้า อ่า ผมว่าเกมนี้มันทรมานสัตว์ว่ะ ใช่ปะ คุณอภิยุทธ์ใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงทรมานสัตว์ เอาสัตว์มาผสมอะไรกันมั่วตัวขนาดนี้
โคลนสีอ่อน อุ๊ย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  อย่าลั่นสิ โคลน เสร็จไหมพอเรามีโคลนปุ๊บเราก็เอาหญ้าเอากรงหญ้ามาปูซะ ให้มันใหญ่เบลเลอร์บาล่าไปเลย ไหนตรงกลางตรงไหนวะ นี่ตรงกลางเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ เราก็เอาจะเอา เอาน้ำมาใส่ แล้วก็เพิ่มของเล่น เนี่ยเดี๋ยวผมต้องย้าย ย้าย โอ้โหย ใจเย็นครับ ขอย้ายก่อนครับ กระต่ายไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลย
โอเค กระต่ายมาอยู่นี่หมดแล้ว อ๋อ พวกร้านค้า อันนี้ใช่ปะ คลิกขวาไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ ไอผมก็ ไอเราก็ เออ รู้แล้ว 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 ไอเราก็ไอนี่ตั้งนาน ผมก็คลิกค้างตั้งนาน โคตรเซ็ง เฮ้ย พิกแจ็คว่ะ เท่อยู่นะ ได้อยู่นะ
ดีอยู่นะ
ดีอยู่แปลว่า
คือดีอยู่
ดีอยู่แปลว่าไม่ดี
เอาเหรอ
นี่ไง สี่มุมงี้ เออ อยู่ตรงมุม อยู่ตรงมุม อืม ตรงนี้ผมว่าต้องมีต้นไม้สักต้นหนึ่ง เพื่อให้ร่มเงา โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า ไอ้นี่เหรอ อันนี้ปะเนี่ย เนี่ยพ่อค้าตลาดมืด ขายขายขายห่านขายขาย
ไอตัวนี้ขายแพงเอาไป เลือก เลือก อันนี้แพงเลือก อันนี้แพงไป ไปให้หมด เฮ้ยผมต้อง ขายครับ ขายไปแล้วครับ เอากระตุยไปด้วยครับ พี่ครับ เอาน้องกระตุยไปหนึ่งตัว เนี่ยตัวแพงๆเนี่ยเอาเอาไปให้หมด อืม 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 ขายไปให้หมด เยอะไปหมด เต็มไปหมด เต็มบ้าน เต็มเมืองไปหมด
อืม อันนี้คือห้องน้ำครับ เอาโต๊ะ เอาเก้าอี้มาวางตรงห้องตรงนี้ ยังไงดีปะ สำหรับคนที่นั่งรอ อ่ะ สำหรับคนที่มานั่งรอฟงรอแฟนรอญาติรอพี่น้องนะครับ ตรงนี้ครับ ซื้อที่ข้างหลังบ้างดีกว่าไหม เท่าไหร่วะเนี่ย ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน จัดไปครับ โอ้ สวนสัตว์เราขยายอีกซื้ออีก จัดไปครับ โล่งๆเลยครับ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละมันแน่ รู้สึกว่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาดูขอบคุณคุณอภิยุทธ์มากๆนะครับ ที่มาช่วยเหลือผมภายในวันนี้ ถ้าไม่ได้คุณอภิยุทธ์ป่านี้ไม่รู้สวนสัตว์ของผมจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับทุกคนนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ช่องคุณท้วมด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ